ข้ายังมีความปรารถนาอีกหนึ่งข้อที่อยากขอ ขอให้เจ้าหญิงคางุยะได้มีเพื่อนที่แสนดียิ่งกว่าที่ข้าทำได้ ทุกวันนับต่อจากนี้ไปจะได้มีแต่ความสุข มีความสุขมากมากยิ่งกว่าในตอนนี้
ดังเช่นคราวที่มาเยือนโปรดจงลืมทุกอย่างที่นี่ไปเสียเถิด ท่านแห่งการเนรเทศได้สิ้นสุดแล้ว อย่าได้โหยหาถึงโลกที่ปนเปื้อนด้วยมลทินอีกเลย
อินาบะ ข้าไม่อยากจะลืมทุกคนหรอกนะ
โง่เง่า ทั้งญาติดีกับเผ่าที่เป็นกบฏแล้วยังซึมซับวิญญาณที่แสนโสมมเช่นนั้นอีก เจ้าได้ร่วงหล่นสู่วิถีแห่งภูตผีปีศาจ หาได้ใช่ชาวนครจันทราอีกต่อไป
เทียบกับดินแดนอันหนาวเหน็บนั่น สำหรับข้าแล้วทุกคน สำคัญยิ่งกว่า